สมัยปีสามห้าเนี่ยยังมีประธานองคมนตรีคือนายสัญญาธรรมศักดิ์ แต่เปรมมีเป็นรองแล้วจำได้ไหมครับตอนที่สุจินดากระบัดศักดิ์ ยุคพฤษภาธมิฬ ทะเลาะกับจำลองอ่ะ แล้วคนออกไปเต็มบ้านเต็มเมือง ในหลวงรอเก้าก็เรียกทั้งสุจินดากับจำลองเข้าไป องคมนตรีก็มีสัญญาไปนั่งอยู่แล้วก็เปรมก็ไปนั่งเห็นไหมครับนี่มันทำให้คนเราตีกันแตกแยกกัน แล้วมันก็มีบทบาทสุดท้ายมันก็ขึ้นเป็นประธานองคมนตรี การเมืองหลังจากปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมาไม่เคยสงบ มันจะสงบได้ไงถ้าสงบประเทศชาติมันก็เจริญดีครับ ถ้าการเมืองของเราอยู่ครบสี่ปีสี่ปีสี่ปี การบริหารนโยบายการบริหารเศรษฐกิจมันก็ทำได้ต่อเนื่องพอต่อเนื่องปุ๊บมันไม่มีแรงกระเพื่อมเรื่องการเมืองประเทศมันก็เจริญสิครับแล้วไอ้เปรมมันจะยอมเหรอครับ เจริญมันก็ยึดประเทศไม่ได้ เนี่ยแค่นี้ครับ ใครมาทำให้เจริญมันถึงหาเหตุยัดข้อหาให้หมดแหละข้อหาที่ยัดง่ายที่สุดเพราะมันคุมสื่อก็คือโกง แล้วเวลาโกงก็ทำยังไงปฏิวัติ แล้วเวลาปฏิวัติ มันก็ไปยุบทหารเคยเห็นประชาชนปฏิวัติประเทศนี้ไหม ไม่เคย เพราะฉะนั้นประเทศนี้โดนปฏิวัติโดยทหาร แล้วใครคุมทหารนะครับท่านผู้ชมใครคุมทหาร เห็นไหมครับทหารตบเท้าเข้าบ้านสีเสาไปทำไมไปอวยพรป๋า ไปรดน้ำดำหัวป๋า ป๋าไหนป๋าเปรม เนี่ยแล้วบอกว่าพอแล้วพอแล้วอะไร พอแล้วอะไร พอแล้วมันต้องหยุดมันต้องหายไปจากวงการปล่อยให้เขาบริหารไป แต่นี่บอกว่าพอแล้วแต่ตบเท้าเข้าบ้านสีเสาทุกวันปีใหม่ทุกวันเกิด แล้วบอกว่าพอแล้วเพราะฉะนั้นทหารอยู่ในกำมือของจอมกบฏเปรมทั้งทัพบกทัพเรือทัพอากาศ จะตั้งผบตรผบตอผบทบ เปรมต้องมาเคาะ แล้วพอแล้วได้ยังไง พอทหารอยู่ในมือ แข่งกันผบแข่งกันสามคนไอ้เปรมเคาะคนนี้กอไก่ขอไข่ขอควายเปรมเคาะกอไก่ไอ้กอไก่มันก็ต้องเคารพไอ้จอมกบฏเปรมเหมือนพ่อนี่เพราะว่าทำให้มันได้เป็นผบทบ เหมือนกันครับผบทอทหารอากาศทหารเรือทหารก็เหมือนกัน ไอ้เปรมเป็นคนให้มันตั้งเป็นคนให้มันขึ้นมาเป็นผบ มันก็ต้องเคารพไอ้เปรมยิ่งกว่าพ่อ แล้วเปรมมันก็อ้างเบื้องสูงว่า ข้างบนสั่งมาให้ปฏิวัติเพราะไอ้นายกคนนี้มันโกง มันคิดจะล้มล้างสถาบันมันทำให้คนในชาติแตกแยกมันก็ปฏิวัติ ไอ้ผบทบที่ปฏิวัติก็เข้าใจว่าในหลวงสั่ง ก็ทุกคนก็เลยทำโดยที่ไม่รู้สึกว่าผิด แต่ผลจากการที่มันทำมาครั้งแล้วครั้งเล่า ปฏิวัติแต่ละครั้งประเทศชาติถอยหลังลงคลอง ที่ผมบอกว่าจากแข่งกับเกาหลีแข่งกับญี่ปุ่นตอนนี้แข่งกับสปปลาวนี่คือความจริงใครคุมทหารครับท่านผู้ชม เนี่ยชัดเจนไหมครับทำไมไอ้เปรมมันคุมทหารล่ะก็เพราะมันรู้ว่านี่คือ ประเทศไทย อยู่ใต้ทหารมาเนิ่นนาน เพราะสมัยโบราณ เราสร้างชาติเพราะพระเจ้าอยู่หัวกษัตริย์ยกทัพยกทัพก็ต้องยกทัพทหาร ไปปราบเมืองนู้นไปตีเมืองนั้นทหารถึงมีความภูมิใจแต่ทหารยุคก่อนเนี่ยก็ขึ้นกับกษัตริย์เขาจงรักภักดีแต่ทหาร หลังยุคสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองมันขึ้นอยู่กับ หลังจากที่ พระมหากษัตริย์แทบจะไม่มีอำนาจ มันก็มาขึ้น พรรคการเมือง แล้วสุดท้ายมันก็มาขึ้นอยู่กับไอ้เปรมติณสูลานนท์มันก็ใช้ อำนาจที่มันคุมทหารมันคุมทหารได้เพราะมันเป็นคนตั้งผบ.ทบ.แล้วมันก็มีทายาทตั้งแต่ผบ.ทบ.แม่ทัพน้อย รองแม่ทัพมันคุมหมด คือประเทศไทยนี่สามารถทำนายล่วงหน้าได้เลยว่าอีกสิบปีข้างหน้าใครจะขึ้นเป็นผบ.ทบ.เพราะอะไรมันไม่ได้ดูที่ผลงานแต่มันดูว่าเครือข่ายของใครวงเทวันบูรพาพยัคฆ์ มันก็มีทายาทตามลำดับลงไปเพราะมันรู้นี่ครับว่าปีไหนใครจะเกษียณจะต้องเอาใครขึ้นมา เขาไม่ได้ดูที่ผลงานแต่ ถ้าเขาดูที่ผลงานผมถามว่าประยุทธ์จันทร์โอชา จะได้เป็นผบ.ทบ.ไหมครับ สนธิบุญยรัตกลินจะได้เป็นผบ.ทบ.ไหม นี่ฮะเราพูดกันแบบตรงไปตรงมา แต่ประเทศนี้ เปรมมันคุมทหารเมื่อคุมทหารก็เท่ากับมันคุมทั้งประเทศ จะปฏิวัติใครเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วคุมทหารไม่พอคุมสื่อ สื่อก็ทำหน้าที่ครับจะทำลายใครสื่อก็แกล้งออกข่าวไอ้คนนี้ไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นยังไม่ได้ตัดสินยังไม่ได้พิสูจน์คนเชื่อไปแล้วว่าไอ้นี่เลว เมื่อเลวปุ๊บก็ปลดได้ ปฏิวัติได้ นี่ฮะมันถึงวางแผนคุมสื่อคุมทหารคุมเหล่าทัพคุมทุกกระทรวงทบวงกรม